สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับคงจะนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของขั้นตอนการดูแลผิวนั้นเรื่องของโลชั่น แล้วก็ครีมกันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่มีความจำเป็นกับผิวของเราเป็นอย่างมากเลยจริงๆนะครับแล้วก็เขาได้มีการวิจัยออกมานะครับผมว่าถ้าเกิดว่านะครับมีโลชั่นหรือว่าครีมนะครับที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของสารกันแดดด้วยแล้วก็จะยิ่งช่วยเพิ่มการดูแลและก็ปกป้องของผิวของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีมากๆเลยจริงๆนะครับเพราะว่าวิตามินซีแล้วก็สารกันแดดนะครับผมก็จะช่วยการทำงานนะครับผสมผสานกันวิตามินซีก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดผิวให้ผิวดูสว่างแล้วก็กระจ่างใสนะครับส่วนสารกันแดดที่ผสมเข้ามาในโลชั่นนั้นเนี่ยนะครับก็จะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดผลที่ได้ก็คือผิวของเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นขาวสว่างกระจ่างใสและดูกระจ่างใสและดูขาวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อใช้เป็นประจำกันนั่นเองและจะมีโลชั่นตัวไหนบ้างนะครับผมในช่วงนี้ที่ออกมาแล้วนะครับเป็นอย่างที่ต่อระกุลได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือมีวิตามินซีเยอะนะครับแล้วก็ยังสามารถจะปกป้องกันแดดให้เราได้เยอะๆกันด้วยโดยที่เราไม่ต้องไปทาอะไรเยอะแยะมากมายหลายๆตัวยิ่งโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะครับผมก็ อาจจะอยากได้ตัวนี้เนาะเพราะว่าคือทาแล้วก็ไม่ต้องทาอะไรอีกหลายตัวแล้วก็ออกจากบ้านไปได้เลยแล้วก็พอตกเย็นก่อนจะนอนเนี่ยก็สามารถจะทาตัวนี้ได้อีกนะครับแม้จะไม่ได้ออกแดดแล้วก็จะเข้านอนแล้วก็ตามแต่แล้วก็รวมถึงคุณสุภาพสตรีด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจที่จะทาอะไรหลายๆตัวด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต่อระกุลจะแนะนำโลชั่นตัวนี้ให้เลยนะครับนี่เลยตัวนี้ครับในส่วนของ Nivea Extra White Repair and Protect นะครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าทั้ง Repair นะครับช่วยซ่อมแซมผิวนะครับแล้วก็ Protect ก็คือการปกป้องผิวไปในตัวพร้อมกันด้วยนั่นเองจุดประสงค์หลักๆก็คือ2อย่างนี้และส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญนะครับที่เขาใส่เข้ามาก็คือในส่วนของวิตามินซีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือสารกันแดดที่มีค่า SPF สูงถึง 30 นะครับ30 SPF 30 แล้วก็ PA 2 บวกนะครับก็ถือว่าโอ้โหดีต่อใจมากๆเลยจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราก็ส่วนประกอบที่สำคัญของเจ้าโลชั่นตัวนี้ของนีเวียกันดีกว่าสำหรับในส่วนของ Nivea Extra White Repair and Protect ตัวนี้กันนั่นเองครับและนี่คือ Nivea Extra White Repair and Protect นะครับที่โอ้โห ใส่สารกันแดดมาให้ถึง SPF 30 PA 2 บวกเลยนะครับ Deep White Essence นะครับด้วย 50 เท่าของวิตามินซีใส่วิตามินซีมาให้เยอะมากถึง 50 เท่านะครับ แล้วก็นะครับให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสโดยไม่กลับมาคล้ำเสียอีกนั่นเองนะครับด้วยเทคโนโลยี Deep White Essence นะครับเป็น Whitening สกัดอนุภาคเล็กครับเข้มข้นด้วยวิตามินซีสูงถึง 50 เท่า พร้อมผสาน UV Filter SPF 30 นะครับไม่เพียงเข้าฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียสะสมได้ลึกถึงเซลล์ผิวแต่ยังช่วยปกป้องผิวจากการทำร้ายของแสงแดดไม่ให้ผิวได้กลับไปคล้ำเสียอีกเพื่อผิวเปล่งประกายกระจ่างใสจากภายในมองเห็นได้จากภายนอกโอ้โหเขาว่ากันอย่างนั้นเลยนี่นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อโลชั่นกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Nivea Extra White ตัวนี้เนื้อโลชั่นเป็นอย่างไรก็จะเป็นสีขาวเนื้อน้ำนมแบบนี้นะครับ คือกลิ่นนี่คือแบบอยากจะบอกเลยว่าหอมมาก หอมจริงๆเวลาทาผิวเนี่ยหอมหอมหอม คือไม่ต้องแบบมี โคโลนหรือว่าน้ำหอมอะไรเลยก็คือทาตัวนี้แล้วนะครับผมคนรอบข้างรอบกายก็จะได้กลิ่นหอมสดชื่นของโลชั่นตัวนี้จากตัวเรากันอย่างแน่นอน หอมแบบผู้ดีมากนะกลิ่นน้ำหอมหอมมากแล้วก็หลังจากที่ทาไปแล้วก็ให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นกับผิวเป็นอย่างมากด้วยเหมือนกันนะครับแต่นะครับอยากจะแนะนำวิธีการใช้ให้ได้ผลดีก็คือว่าคุณอาจจะมีขวดใหญ่นี้ไว้ที่บ้านของคุณนะครับส่วนเวลาที่คุณออกข้างนอกคุณอาจจะมีขวดเล็กหรือว่าอาจจะแบ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับออกไปทาในระหว่างวันด้วยนะครับในช่วงที่อาจจะต้องไปเจอกับแสงแดดเยอะๆจัดๆก็อาจจะมีการทาซ้ำลงไปนะครับหรือว่าใช้เป็นโลชั่นที่ใช้ดูแลผิวทาผิวในระหว่างวันได้ตลอดทั้งวันก็สามารถที่จะใช้ได้เลยดีด้วยสำหรับนะครับในส่วนของ Nivea Extra White ตัวนี้นะครับในส่วนของแบรนด์ Nivea ก็ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีความโด่งดังมากๆอีกหนึ่งแบรนด์ แล้วก็แน่นอนนะครับเขาได้มีการคิดค้นและก็พัฒนาสูตรอะไรต่างๆออกมาเพื่อการดูแลผิวให้เข้ากับผิวของคนเอเชียด้วยเหมือนกันจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ของฝรั่งเนาะอย่างที่เรารู้กันแต่ว่าขึ้นชื่อมากในเรื่องของความนุ่มและก็ชุ่มชื้นของผิวที่จะได้แล้วก็ยังได้ความสว่างกระจ่างใสและดูสว่างกระจ่างใสของผิวพร้อมกับช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดครบจบในหนึ่งเดียวฝากกันไว้นะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงผู้ชายที่อยากจะดูแลผิวครบจบในขั้นตอนเดียวทั้งผิวดูสว่างกระจ่างใสและช่วยปกป้องแสงแดดก็ต้อง Nivea Extra White ตัวนี้ตอนระกุลซื้อมาใช้ขวดใหญ่แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าชอบมากเป็นพิเศษกลิ่นหอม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 เนาะนะครับผมแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะครับไปหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปใกล้ๆบ้านคุณนะครับใครใช้ตัวนี้อยู่บ้างยกมือขึ้นเข้ามาคุยกันหน่อยชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับอยากให้ แก้ไขอะไรไหมนะครับไม่ชอบตรงไหนเป็นพิเศษก็ลองเข้ามาคุยกันเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือว่าชอบตรงไหนเป็นพิเศษของโลชั่นตัวนี้ก็เข้ามาคุยกันได้และใครอยากจะ request อยากจะขอให้ทำคลิปอะไรหรือว่ารีวิวผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆอีกนะครับผมก็เข้ามาพูดคุยมาขอกันไว้เดี๋ยวต่อคุณจะทยอยทำคลิปฝากกันก็แล้วกันเนาะนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ DJ THOR REVIEWER ลาไปก่อนสวัสดีครับ